สวัสดีครับ ผู้รักประชาธิปไตยทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมข่าวสารใหม่ๆ ที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด พลเอกเลิศรัตน์ไม่ขัดตัดอำนาจสวเลือกนายกรัฐมนตรี ถ้ารวมสส รวมได้เกินกึ่งหนึ่ง เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาที วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิช สวอภิปรายถึงการแก้ไขมาตรา สองเจ็ดสอง ตัดอำนาจสวว่า คิดว่าจะยังคงไว้หรือตัดออกก็มีความหมายเท่ากัน เพราะเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในช่วงต้นปีหน้า ถ้ามีพรรคการเมืองที่รวบรวมเสียงได้เกินกึ่งหนึ่ง คือ สองร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยแปดสิบ เสียง เชื่อว่าสวคงจะไม่ลงมติให้กับผู้แทนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของกลุ่มที่มีคะแนนเสียงรวมกันเป็นเสียงข้างน้อย เพราะนั่นคือการสร้างวิกฤตทางการเมืองที่ยิ่งใหญ่และยากที่จะแก้ไขให้กับประเทศ เวลานี้จึงไม่ขัดข้องที่จะตัดอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไปออก ถึงแม้ว่าที่ประชุมจะมีมติหรือไม่มีมติให้ร่างนี้ผ่านไปได้ แต่ยังเชื่อว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งครั้งต่อไป คงจะเป็นไปตามครรลองของสภาผู้แทนราษฎรที่จะใช้เสียงส่วนใหญ่ในการเสนอบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรี พลเอกเลิศรัตน์กล่าว ความคืบหน้าล่าสุด สภาวะผะอืดผะอม ไม่สุกงอม อาการของประยุทธ์จันทร์โอชา การพบกันและรับประทานอาหารระหว่างประยุทธ์จันทร์โอชากับอนุพงษ์เผ่าจินดาและอนุทินชาญวีรกูลที่กระทรวงกลาโหมเป็นความลับอย่างแน่นอน คำถามก็คือทำไมจึงปรากฏภาพ ทำไมจึงปรากฏข่าวขึ้นมาอย่างเป็นระบบ เป็นกระบวนการ เป็นไปไม่ได้ที่สื่อโดยทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นสื่อหนังสือพิมพ์อย่างข่าวสด ไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์อย่างมติชน จะได้ภาพและข่าวในลักษณะ Exclusive ระดับนั้น ความน่าสนใจอย่างยิ่งยวดก็คือ ไม่ได้เป็นการบันทึกภาพและเผยแพร่ โดยกองงานโฆษกของกระทรวงกลาโหม ตรงกันข้ามเป็นกองงานโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี คำถามที่ตามมาโดยอัตโนมัติก็คือการรับประทานอาหารร่วมกันในครั้งนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากระทำในสถานะอะไรกันแน่ในทางการเมือง หากเป็นสถานะส่วนตัวทำไมไม่เชิญไปที่บ้านพักในกรมทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์ หากเป็นสถานะรัฐมนตรี เหตุใดจึงใช้กองงานโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เหมือนกับเป็นคำถามเล็กๆแต่ในความแหลมคมของสถานการณ์คำถามนี้มากด้วยความละเอียดอ่อนและอ่อนไหว แท้จริงแล้วการรับประทานอาหารและพบปะ สนทนากันหากจะมีขึ้นระหว่างประยุทธ์จันทร์โอชา กับใครก็ตามที่เคยทำงานร่วมกันในฐานะรัฐบาลมิเป็นเรื่องที่แปลกนัก เนื่องจากพลเอกประยุทธ์อยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตั้งแต่หลังรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด ยิ่งการรับประทานอาหารร่วมกันกับอนุพงษ์เผ่าจินดาหรืออนุทินชาญวีรกูลยิ่งมิได้เป็นเรื่องแปลกแต่ความแปลกอยู่ที่การเป็นการปรากฏข่าวและปรากฏข่าวเผยแพร่ ไปในแต่ละสำนักผ่านช่องทางโดยทางอ้อมและโดยทางตรงกองงานโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเท่ากับเป็นรูปธรรมรูปการในการใช้งานบนฐานแห่งนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นการเผยแพร่ข่าวและภาพออกไป จะมาจากความคิดริเริ่ม โดยใครที่แวดล้อมอยู่โดยรอบเงาร่างของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ตามแต่นี่คือเครื่องสะท้อนถึงการไม่สามารถปรับตัวเท่ากับไม่สุกงอมกับสถานการณ์ พักการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรี หากยังคิดว่าตนคือนายกรัฐมนตรีอยู่ ทั้งๆที่หน้าที่นี้เป็นของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไปแล้วก็ตามความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองเดดล็อกคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญกดดันต่อประยุทธ์จันทร์โอชา เหตุปัจจัยอะไรทำให้ภาพลักษณ์ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณตกอยู่ในแสงแห่งสปอตไลท์ด้วยเวลาอันสั้นเพียงหนึ่งสัปดาห์ก็สร้างความแตกต่างอย่างเด่นชัด ไม่เพียงแต่แตกต่างไปจากอดีตหากแต่ยังแตกต่างไปจากภาพของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคำตอบอยู่ที่ความพร้อมของทีมงานอย่างเต็มเปี่ยม เป็นความพร้อมทั้งทีมงานเดิม ที่แวดล้อมระหว่างตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและอยู่ในตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีขณะเดียวกันนับแต่สไลด์ไปอยู่ในสถานะแห่งประธานยุทธศาสตร์และทะยานไปยึดครองตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนี่ย่อมเป็นพื้นที่ใหม่ของประวิตรวงษ์สุวรรณ ประวิตรวงษ์สุวรรณจึงมีเครื่องมืออย่างสมบูรณ์ไม่ว่าจะมองจากฐานทางด้านของการทหารเมื่อจะมองจากฐานทางด้านการเมืองและที่สำคัญก็คือฐานในทางธุรกิจ ความแหลมคมเป็นอย่างมากยังปรากฏขึ้นในสภาวะขาลงทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพียงหนึ่งสัปดาห์พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็เป็นคนใหม่ความโดดเด่นอย่างรวดเร็วเพียงหนึ่งสัปดาห์ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณปัจจัยสำคัญขึ้นอยู่กับสถานะเสื่อมทรุดเป็นลำดับของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแม้จะอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแต่ก็ใช่ว่าจะขยับขับเคลื่อนได้อย่างคล่องตัว มีความพยายามที่จะออกแอคชั่นอย่างแน่นอนเห็นได้จากการเดินทางไปงานโชว์อาวุธตลอดจน การออกหมายลงพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราอย่างรีบด่วน กระนั้น แต่ละก้าวย่างของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ย่อมจะไม่เหมือนเดิม เพราะหมวกในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีความจำกัดที่สำคัญก็คือขาดรากฐานพรรคการเมืองรองรับ กล่าวสำหรับพื้นฐานในทางความคิดแบบไทยๆ สถานะของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นสถานะที่ยากจะเป็นอย่างยิ่งที่จะขยับขับเคลื่อน ปัจจัยหนึ่งเป็นปัจจัยจากคำสั่งพรรคจากศาลรัฐธรรมนูญ ปัจจัยหนึ่งซึ่งเป็นสำคัญปัจจัยทางสังคม ที่รับรู้อายุการดำรงตำแหน่ง แปด ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างเด่นชัด กาละและเทศะจึงสำคัญต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ความคืบหน้าล่าสุด เด็กประชาธิปัตย์เดือด เสนอพรรคถอนตัวร่วมรัฐบาล รับไม่ได้พลังประชารัฐ ยุบิ๊กป้อมฮุบสองกระทรวงใหญ่ นายชัยชนะเดชเดโช สส จังหวัดนครศรีธรรมราช และรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีที่นายสัณหพจน์ สุขศรีเมือง สสนครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐ เสนอให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี รักษาการนายกรัฐมนตรี ดึงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงพาณิชย์ไปอยู่ในความดูแลของพรรคพลังประชารัฐ วันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่สสภาคใต้นั้นของพลังประชารัฐออกมาพูดจาดูถูกดูแคลนพรรคประชาธิปัตย์ เพราะเนื่องจากว่าสสเหล่านี้น่ะรู้ดีว่าสาเหตุหลักที่ทำให้ได้รับการเลือกตั้งนั้นมาจากความนิยมของประชาชนต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ใช่จากความนิยมส่วนตัว ดังนั้นน่ะวิธีการสร้างความนิยมให้กับตัวเองเพื่อให้ได้รับการเลือกตั้งกลับมานั้น คือการพยายามด้อยค่าคู่แข่ง ในพื้นที่เพื่อสร้างภาพว่าพรรคการเมืองที่คิดว่าเป็นคู่แข่งไม่มีผลงานและไม่สามารถทำให้ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้ เช่น เรื่องของกรณีที่มีปัญหาราคาสินค้าแพงและราคาผลิตภัณฑ์การเกษตรตกต่ำนั้น ก็โยนบาปมาให้กับพรรคประชาธิปัตย์ว่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ทั้งทั้งที่ชาวบ้านต่างก็เห็น รัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์สามารถแก้ไขปัญหาได้เป็นที่พึงพอใจให้กับประชาชน นายชัยชนะกล่าวต่ออีกว่าดังนั้น กรณีของนายสัณหพจน์ที่ฉวยโอกาสตอนที่มีกระแสข่าวในการปรับคณะรัฐมนตรีโดยเรียกร้องให้พลเอกประวิตรใช้อำนาจในฐานะรักษาการนายก ปรับเอาตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกจากการดูแลของพรรคประชาธิปัตย์นั้น ต้องถามนายสัณหพจน์ว่าที่ออกมาเรียกร้องเพื่อหวังผลในการเลือกตั้งอีกครั้งใช่หรือไม่ เพราะคงทราบดีแล้วว่าตำแหน่งสสธรรมดาน่ะไม่สามารถโน้มน้าวใจให้กับประชาชนกลับมาสนับสนุนได้ จึงต้องการที่จะฉวยโอกาสเรียกร้องตำแหน่งและด้อยค่าพรรคร่วมรัฐบาลไปพร้อมๆกัน ตนเห็นว่านายสัณหพจน์จะสร้างปัญหาหนักใจให้กับพลเอกประวิตรอีกทำไม เพราะ นอกจากปัญหาของประชาชนโดยเฉพาะเรื่องของอุทกภัยในหลายพื้นที่ที่พลเอกประวิตรจะต้องตัดสินใจแล้ว หากยังเอาเรื่องที่ทำให้ความสัมพันธ์ของพรรคร่วมรัฐบาลต้องกินแหนงแคลงใจไปรบกวนอีก ถือได้ว่านายสัณหพจน์เป็นนักการเมืองที่มีความมุ่งแต่ผลประโยชน์ของตัวเองโดยไม่สนใจความรู้สึกของพรรคร่วมรัฐบาลที่ทำงานร่วมกันมาจนกระทั่งจะครบเทอมในช่วงต้นปีหน้า ผมเห็นว่าหากผู้ใหญ่ในรัฐบาลมีแนวคิดจะยึดคืนตำแหน่ง รัฐมนตรีสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ตามที่นายสัณหพจน์เสนอมานั้นก็ขอให้ทบทวนความคิดดีๆพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยกลัวและไม่เคยขอร้องในเรื่องนี้ รวมทั้ง พรรค ประชาธิปัตย์นั้นมีมารยาททางการเมืองพอที่จะไม่ก้าวก่ายในการคัดเลือกตัวบุคคลที่จะมาทำหน้าที่รัฐมนตรีของแต่ละพรรค หากแต่ เป็นเช่นนั้นจริงๆน่ะผมเห็นว่าแกนนำรัฐบาลและพรรคพลังประชารัฐเปรียบเสมือนศรีธนญชัย หลอกได้แม้กระทั่งคนที่มีบุญคุณที่ให้โอกาส สนับสนุนกันมาก็ถือว่าที่ผ่านมาอยู่ร่วมกันมามีความรัก แค่ เหมือนเสือกอด คือมีความระแวงต่อกันเพราะฉะนั้นน่ะผมจึงขอให้พลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ช่วยอบรมมารยาทในการทำงานร่วมกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลให้กับนายสัณหพจน์และสสภาคใต้ของพรรคพลังประชารัฐคนอื่นๆเพราะที่ผ่านมานั้นมีพฤติกรรมล้ำเส้นไปมากดังนั้นผม อยากจะเสนอให้พรรคประชาธิปัตย์ถอนตัวออกจากรัฐบาลเพราะรับไม่ได้กับพฤติกรรมดูถูกดูแคลนและไม่ให้เกียรติกันของสสพลังประชารัฐซึ่งปรากฏผ่านสื่อมวลชนในหลายๆครั้ง ผ่านมาด้วยนายชัยชนะกล่าว